ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ตอนนี้เรายืนกันอยู่บนสะพานลอยเหนือถนนรัชดาภิเษกซึ่งพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านล่างทางฝั่งขวามือก็คือสวนเบญจกิติ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมืองที่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของผู้คนมากมาย และในย่านใกล้ๆกันนี้ก็ยังมีสวนลุมพินี อีกหนึ่งสวนเก่าแก่ยอดนิยมไม่แพ้กัน ที่ตั้งอยู่ถัดไปราวๆหนึ่งกิโลเมตรทางฝั่งทิศตะวันตกของสวนเบญจกิตินะครับ พูดถึงสวนทั้งสองแห่งนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าระหว่างสวนเบญจกิติและสวนลุมพินี มีเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างกันเป็นสะพานทางเดินทางจักรยานความยาวกว่า หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อของสะพานเขียว โดยเจ้าสะพานเขียวที่ว่านี้ก็ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเปิดให้ใช้งานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คือมาจนตอนนี้ก็มีอายุร่วม ยี่สิบห้า ปีแล้วในปัจจุบันสะพานเขียวมีเส้นทางเริ่มต้นจากตรงสะพานลอยคนเดินข้าม บริเวณจุดตัดระหว่างถนนวิทยุและถนนสารสิน ใกล้กับประตูทางเข้าออกสวนลุมพินีฝั่งถนนวิทยุ มีรูปแบบเป็นสะพานยกระดับสูงประมาณ สามถึงห้า เมตร ตัดตรงไปทางทิศตะวันออก คร่อมเหนือคลองไผ่สิงโต ผ่านชุมชนร่วมฤดีและชุมชนโปโล มาพาดข้ามทางพิเศษเฉลิมมหานคร ซึ่งที่จุดนี้จะมีทางแยกเชื่อมต่อกับสวนเพลินจิต หรือว่าสวนลีเนียพาร์ค ที่ขนานกับถนนดวงพิทักษ์ และทางเชื่อมกับทางเดินลอยฟ้าเข้าสวนเบญจกิติด้วยหลังผ่านจุดเชื่อมต่อมาแล้วแนวสะพานเขียวจะลดระดับลงมาอยู่ที่ระดับเสมอพื้นดิน แต่ยังคงเป็นโครงสร้างสะพานคร่อมอยู่เหนือคลองไผ่สิงโต ขนานไปทางฝั่งทิศใต้ของคลอง ซึ่งอยู่ติดกับแนวรั้วด้านทิศเหนือของสวนเบญจกิติ ก่อนจะมาสิ้นสุดที่สะพานข้ามคลองไผ่สิงโต ท้ายซอยสุขุมวิทสิบ หน้าทางเข้าลานจอดรถในปัจจุบันของสวนเบญจกิติครับ อย่างไรก็ตามด้วยสภาพปัจจุบันของสะพานเขียวที่มีการใช้งานมายาวนานและเริ่มมีความทรุดโทรมที่สำคัญคือพื้นที่ในหลาย ๆ จุดไม่ได้เอื้ออำนวยให้ใช้งานได้อย่างสะดวก เช่นเป็นบันไดชัน ๆ ไม่มีทางลาดสำหรับวีลแชร์และทางจักรยาน ดังนั้นทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยอยู่ระหว่างดำเนินโครงการปรับปรุงสะพานเขียวแห่งนี้ใหม่ ให้มีความสะดวกสบายตามหลัก Universal Design มากขึ้น และภายใต้โครงการเดียวกันนี้ก็ยังมีการก่อสร้างส่วนต่อขยายจากปลายสะพานเขียวเดิม ที่เหมือนจะมากุดอยู่แค่ตรงจุดนี้ ให้ยาวออกไปทางทิศตะวันออกอีกโดยจะขนานไปกับพื้นที่สวนด็อกพาร์คของสวนเบญจกิติเป็นระยะทางประมาณ สามร้อย เมตร ก่อนจะไปสิ้นสุดที่จุดเชื่อมต่อกับริมทางเท้า เชิงสะพานลอยคนเดินข้ามบนถนนรัชดาภิเษกตรงจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ตอนนี้นี่เอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาติดตามชมความคืบหน้าการก่อสร้างเจ้าส่วนต่อขยายที่ว่านี้กัน ว่าล่าสุดณช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยเขาได้ก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว และจะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับ มองจากบนสะพานลอยลงไปเราจะเห็นงานก่อสร้างตัวสะพานเขียวส่วนต่อขยาย ช่วงปลายทางที่มาบรรจบกับริมถนนรัชดาภิเษกซึ่งตรงบริเวณนี้แนวเส้นทางของสะพานจะเลี้ยวโค้งมาตามขอบคันคลองเดิม ก่อนจะทะลุออกมาสู่แนวทางเท้า โดยตามภาพ render ที่มีการออกแบบเอาไว้ก่อนหน้านี้หลายปีแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะมีการทำบันไดขึ้นลงสะพานลอยใหม่ให้ตรงลงไปทางฝั่งทางเชื่อมโดยตรงเลยเสริมไปจากของปัจจุบันที่ลาดลงไปอีกด้านหนึ่งนอกจากนี้ยังเคยมีแผนว่าจะติดตั้งลิฟต์สำหรับให้บริการผู้ใช้วีลแชร์และผู้สูงอายุให้กับสะพานลอยนี้ที่ทั้งสองฝั่งถนนด้วยแต่ก็ยังไม่ขอยืนยันว่าของจริงที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยจะทำตามแบบนั้นไหมก็คงต้องรอดูกันอีกทีเพราะยังไม่มีข้อมูลอัปเดตในรายละเอียดส่วนนี้ครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปชมความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานเขียวในมุมมองด้านล่างและเดินสำรวจตามแนวเส้นทางกันไปจนครบทุกส่วนเลยก็แล้วกันนะครับ พอลงมาที่ระดับพื้นถนนแล้วต้องบอกว่าสภาพทางเท้าริมถนนรัชดาภิเษกช่วงใกล้จะถึงหน้าประตูทางเข้าสวนเบญจกิติเนี่ยก็เดินได้ค่อนข้างลำบากพอสมควรเลยทั้งจากแผงค้าที่ตั้งวางกันเต็มทางเท้าแล้วก็สภาพตัวทางเท้าเองก็ชำรุดทรุดโทรมยังไงก็หวังว่าจะได้รับการปรับปรุงใหม่ในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันครับ และตรงบริเวณด้านหลังจุดที่มีตาข่ายสลันสีเขียวกั้นอยู่นี้ก็คือพื้นที่ก่อสร้างจุดเชื่อมต่อจากสะพานเขียวเข้ามาสู่ทางเท้าที่เรามองเห็นลงมาจากบนสะพานลอยเมื่อตอนแรกนั่นเองนะครับ อีกไม่นานพอการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เราก็จะสามารถเข้าสู่สะพานเขียวจากตรงจุดนี้แล้วเดินหรือว่าปั่นจักรยานยาวๆไปจนถึงสวนลุมพินีได้เลยครับ มองย้อนกลับไปจะเห็นตัวสะพานลอยที่ปัจจุบันบันไดขึ้นลงยังคงหันไปทางฝั่งแยกอโศกมนตรีและไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับวีลแชร์หรือจักรยานเห็นแบบนี้แล้วก็ยังอยากให้มีการเชื่อมต่อถึงกันแบบไร้รอยต่อจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้วยลิฟต์ทางลาดหรือบันไดอะไรก็แล้วแต่ตัวสะพานลอยจะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสะพานเขียวอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกันกับทางฝั่งสวนลุมพินีนั่นแหละนะครับ แวะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูพื้นที่ก่อสร้างด้านหลังสแลนจากทางเดินเลียบคลองฝั่งตรงข้ามกันนิดนึงมองจากทางนี้เราจะเห็นตัวทางเดินช่วงนี้ที่กำลังก่อสร้างเป็นการติดตั้งแผ่นคอนกรีตลงบนสันเขื่อนริมคลองเดิมเลยโดยมีโครงเหล็กสามเหลี่ยมสีดำยื่นออกมาค้ำแผ่นทางเดินด้านล่างเพื่อรับน้ำหนักแต่พอลึกเข้าไปด้านในนิดนึงรูปแบบโครงสร้างจะเปลี่ยนเป็นสะพานบนเสาคอนกรีตที่สร้างขึ้นมาใหม่แยกออกมาจากริมฝั่งซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเข้าไปชมแบบชัดๆจากด้านในสวนเบญจกิติกันครับ สำหรับพื้นที่ในบริเวณจุดเชื่อมต่อปลายทางสะพานเขียวส่วนต่อขยายนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยถูกปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างมีสภาพทรุดโทรมไร้การดูแลมายาวนานซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่เดี๋ยวพอมีการพัฒนาสะพานเขียวตรงนี้ขึ้นมาแล้วบริเวณริมทางเท้าและริมคลองตรงช่วงนี้ก็คงจะถูกยกระดับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอีกไม่น้อยเลยนะครับ ตัดภาพเข้ามาที่ด้านในสวนเบญจกิติจากในกราฟิกแผนที่ที่เราเห็นกันไปเมื่อตอนแรกคุณผู้ชมคงจำได้ว่าตัวสะพานเขียวนั้นจะขนานไปกับพื้นที่สวนส่วนที่เป็น dog park ที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้เองดังนั้นเมื่อเราเดินเข้าไปใน dog park นี้เดี๋ยวเราก็จะสามารถมองเห็นงานก่อสร้างสะพานที่กำลังดำเนินการอยู่ยาวขนานไปตลอดแนวสวนนี้ได้ครับ สำหรับสวน Dog Park นี้ก็มีพื้นที่รวมประมาณ สิบเจ็ด ไร่เลยทีเดียว เป็นสวนที่จัดไว้เฉพาะสำหรับพาน้องหมามาเดินเล่น เพราะในโซนหลักของสวนเบญจกิติจะไม่อนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ โดยใน Dog Park นี้เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จัดไว้ให้แบบครบถ้วนเลย ทั้งห้องน้ำสุนัข จุดดื่มน้ำ จุดทิ้งสิ่งปฏิกูล เป็นอีกโซนหนึ่งของสวนที่จัดภูมิทัศน์ได้ค่อนข้างสวยงาม มีทางเดินหลักและทางเดินรองที่เลี้ยวไปมา ผ่านกลุ่มต้นไม้และทางน้ำสายเล็กๆภายในสวนถึงใครไม่ได้พาน้องหมามาด้วยเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเดินเล่นพักผ่อนชมบรรยากาศได้เหมือนกันนะครับ พอเราเดินลึกเข้ามาทางด้านทิศเหนือสุดของสวน ก็จะมองเห็นแนวสะพานเขียวส่วนต่อขยายที่กำลังก่อสร้าง พาดผ่านเป็นโครงสร้างคอนกรีตสีขาวๆอยู่ทางด้านหน้านู้นครับ โดยที่จุดนี้จะเป็นจุดรอยต่อระหว่างโครงสร้างเลียบริมตลิ่งกับโครงสร้างที่เป็นสะพานยกระดับพอดี ซึ่งตรงรอยต่อที่เป็นพื้นต่างระดับตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการทำเป็นทางลาด หรืออาจจะคู่กันทั้งทางลาดและขั้นบันได แต่ไม่ได้มีแค่บันไดอย่างเดียวแน่นอน เพราะเป้าหมายหลักของโครงการคือการออกแบบให้รองรับผู้ใช้งานทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ใช้วีลแชร์และจักรยาน จะต้องสามารถใช้งานทางเดินตรงนี้ได้อย่างราบรื่นไร้รอยต่อนะครับ คะเนจากสายตาแล้วตัวสะพานที่กำลังก่อสร้างจะมีระดับความสูงประมาณ สองเมตรครึ่งจากผิวน้ำในคลอง ซึ่งก็สูงเท่ากันกับสะพานเขียวเดิมช่วงเลียบสวนเบญจกิติไปจนถึงจุดข้ามทางด่วนเฉลิมมหานคร ซึ่งเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการกั้นรั้วบนตัวสะพานแยกออกจากพื้นที่สวน ไม่ได้เชื่อมต่อกับพื้นที่ริมตลิ่งตรงนี้ แต่จะมีจุดเชื่อมต่อเป็นประตูเปิดให้เข้าสู่ตัวสวนเฉพาะบางจุดเท่านั้น เพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาความปลอดภัยครับ เดินลึกเข้ามาอีกหน่อยเราจะเห็นว่าตลอดแนวริมคลองฝั่งตรงข้ามกับสวน จะมีชุมชนที่บุกรุกพื้นที่คลองตั้งอยู่หลายหลังคาเรือน ซึ่งนอกจากเหตุผลเรื่องการเป็นคลองที่น้ำค่อนข้างนิ่งไม่มีการหมุนเวียนแล้วเนี่ยขยะและน้ำเสียที่ทิ้งจากชุมชนริมคลอง ก็มีส่วนส่งผลให้สภาพน้ำในคลองมีกลิ่นเหม็นเน่า เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยน่าดูชมสักเท่าไหร่ ซึ่งในแผนพัฒนาสะพานเขียวของสำนักการโยธาครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รวมไปถึงการปรับปรุงสภาพน้ำในคลองแต่อย่างใด เพราะก็เป็นหน้าที่ของคนละหน่วยงานกันนะครับ มองตรงไปตามแนวสะพานเขียวที่อยู่ไกลออกไปข้างหน้านู้นก็คือสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตจากซอยสุขุมวิทสิบเข้ามาสู่สวนเบญจกิติ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการก่อสร้างสะพานเขียวส่วนต่อขยายนี้นี่เอง โดยจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปปิดท้ายที่ตรงจุดนั้นกันครับ และตอนนี้เราก็มาถึงตรงสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตที่เป็นรอยต่อระหว่างสะพานเขียวเดิมกับช่วงส่วนต่อขยายที่กำลังก่อสร้างใหม่นะครับ ที่หน้าไซต์งานตรงนี้เขาก็มีการขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์โครงการไว้ด้วย ซึ่งก็ระบุขอบเขตเนื้องานที่ครอบคลุมทั้งการปรับปรุงสะพานเขียวเดิมทั้งหมด แล้วก็งานก่อสร้างช่วงใหม่ โดยมีผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นบริษัทประยูรวิทย์จำกัด มีค่าก่อสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องย้ำว่าราคานี้ไม่ใช่แค่เฉพาะงานก่อสร้างส่วนต่อขยาย สามร้อย เมตร แต่เป็นงบรวมก้อนเดียวกันกับงานปรับปรุงสะพานเขียวเดิมทั้งหมด เต็มความยาว หนึ่งจุดหก กิโลเมตรครับ ตามกำหนดดั้งเดิมแล้วเนี่ยโครงการนี้จะต้องแล้วเสร็จมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว แต่จากหลายเหตุปัจจัยทำให้เกิดความล่าช้า ซึ่งล่าสุดก็มีการต่อสัญญาออกไปอีก โดยตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุชัดเจนได้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่เท่าที่ทางเรารู้มาคือจะมีการทยอยส่งมอบงานเป็นช่วงๆ ไม่ได้เสร็จพร้อมกันทีเดียวทั้งโครงการ ซึ่งเท่าที่ดูจากหน้างานกว่าจะเสร็จทั้งหมดก็อาจจะอีกหลายเดือนเลยแหละนะครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเส้นทางสะพานเขียวช่วงต่อขยายที่ตรงมาจากริมถนนรัชดาภิเษกขนานกับแนวคลองมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดสิ้นสุดที่ตรงนี้นี่เองครับโดยที่ช่วงจุดเชื่อมต่อตรงนี้เขาก็เริ่มมีการปูผิวทางเดินเป็นระยะทางสั้นๆกันไปบ้างแล้วซึ่งวัสดุปูผิวสะพานที่ใช้ก็จะเป็นทรายล้างหน้าตาแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยส่วนโครงสร้างตัวสะพานจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดทั้งเสาคานและชิ้นส่วนพื้นทางเดินมีความแข็งแรงทนทานรองรับทั้งการเดินเท้าและปั่นจักรยานโดยหลังจากโครงสร้างหลักก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการติดตั้งราวกันตกระบบไฟฟ้าส่องสว่างพร้อมจัดพื้นที่เป็นจุดพักผ่อนระหว่างทางเพิ่มเติมต่อไปนะครับ แน่นอนว่าเมื่อสะพานเขียวช่วงใหม่เสร็จสมบูรณ์เขาก็จะมีการเปิดรั้วเหล็กตรงนี้ออกเพื่อเชื่อมทางเดินเข้าถึงกันซึ่งสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสะพานเขียวช่วงใหม่กับช่วงเดิมได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยโดยก่อนหน้านี้ที่ทางกทมเขาเพิ่งจะปรับปรุงสะพานข้ามคลองแห่งนี้จากสะพานไม้เดิมโทรมๆมาเป็นสะพานคอนกรีตสวยๆไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการทำทางม้าลายตรงนี้เผื่อเอาไว้สำหรับเป็นจุดตัดเชื่อมสะพานเขียวช่วงเดิมและช่วงใหม่รอไว้แล้วด้วยครับ อย่างไรก็ตามนอกจากที่ช่วงใหม่จะยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานแล้วเนี่ยสะพานเขียวช่วงเดิมที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงเขาก็มีการปิดไม่ให้เดินผ่านเป็นการชั่วคราวตลอดเส้นทางเช่นกันนะครับสามารถใช้งานได้แค่ตรงจุดที่พาดข้ามทางด่วนเฉลิมมหานครเท่านั้นซึ่งหลังจากที่ปรับปรุงไปแล้วก็คาดว่าจะทยอยกลับมาเปิดให้ใช้งานกันได้เป็นส่วนๆไปโดยรายละเอียดในส่วนนี้เนี่ยทางเราจะติดตามเก็บข้อมูลมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปครับ และที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดนี้ก็คือภาพความคืบหน้าณเดือนพฤษภาคมของงานก่อสร้างสะพานเขียวส่วนต่อขยายจากถนนรัชดาภิเษกมาถึงสะพานข้ามคลองไผ่สิงโตบริเวณด้านหน้าลานจอดรถสวนเบญจกิติแห่งนี้นะครับ ผมเชื่อว่านอกจากทางเท้าใหม่ๆทั่วเมืองที่ทางกทมกำลังเร่งดำเนินการเป็นระยะทางถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วเนี่ยอีกหนึ่งโครงสร้างสำคัญในเมืองที่มีผลต่อภูมิทัศน์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของผู้คนไม่แพ้กันก็คือเรื่องของคูคลองสายต่างๆที่มีระยะทางยาวนับพันกิโลเมตรเช่นกันซึ่งคลองเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่ขาดการดูแลมีชุมชนรุกล้ำน้ำเน่าเสียและเต็มไปด้วยขยะเป็นเหมือนท่อระบายน้ำเสียแบบเปิดมากกว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนของชุมชนแน่นอนว่าเรามีหลายคลองที่เริ่มได้รับความใส่ใจและดำเนินการปรับปรุงให้ดีขึ้นบ้างแล้วเช่นคลองโอ่งอ่างคลองผดุงกรุงเกษมหรือคลองช่องนนทรีดังนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราจะขยายผลการพัฒนาคลองเหล่านี้ไปสู่คลองสายอื่นๆอย่างเช่นคลองไผ่สิงโตตรงนี้ด้วยซึ่งภาพฝันของเรารวมทั้งที่อยู่ในแผนพัฒนาระยะยาวของโครงการนี้เนี่ยก็คือการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองตรงนี้ให้สมบูรณ์แบบจริงๆไม่ใช่แค่ทำสะพานทางเดินให้สัญจรข้ามผ่านไปเฉยๆเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการจัดระเบียบพื้นที่ริมคลองใหม่ปรับสภาพน้ำให้สะอาดและทำให้พื้นที่ริมคลองสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติได้ด้วย ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะเกิดขึ้นจริงได้เมื่อไหร่ครับ และอย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อตอนต้นรายการว่านอกจากส่วนต่อขยายที่เราได้ชมกันไปแล้วเนี่ย ในตอนนี้สะพานเขียวส่วนเดิมเขาก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานตามหลัก Universal Design และยกระดับภาพลักษณ์หน้าตาให้ดูมีความทันสมัยขึ้นด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องนี้ให้ฟังกันอีกครั้งในรายการ ShortOnSite ตอนต่อไป ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย ส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ